พอดีผมชอบสาวรุ่นพี่อายุประมาณ สามสิบสี่สิบ ประมาณนี้ครับ ผมต้องทำยังไงครับถึงจะได้กับสาวรุ่นพี่คนนี้ ตอนนี้เนี่ยผมอายุ ยี่สิบห้า ปี อืม
ก็ไม่ทำยังไงดูดูกระหลัดรักช่องสามไหมลูก
<laughs> ใช่กำลังกำลังตอนนี้เลยคุณหมอ
อันนี้อันนี้ฉันเชียร์ช่องสามนิดนึง เพราะว่า churakchuros ถ่ายอยู่ช่องสามนะคะ
ค่ะ
เราก็จะต้อง tie-in ช่องสามนิดนึง
อืม ค่ะ
ก็ดูกระดาษรักก็ได้นะคะ อันนั้นก็เป็นตัวอย่างของหนุ่มรุ่นน้องกับสาวรุ่นพี่นะคะ
ค่ะ
หมอว่าจริงๆอายุมันไม่ใช่เหตุผลหรอกค่ะ แต่ว่าอยู่ที่มันก็อย่าพูดง่ายๆคือตัดปัจจัยเรื่องอายุออกไปเลย ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มองว่าตัวเองด้อยกว่าเพราะอายุน้อยกว่า
อืม
มันก็ไม่มีปัญหาหรอก เพราะเราหมอไม่สามารถบอกแทนรุ่นพี่คนนั้นได้ว่าเขาสเปคผู้ชายที่เขาชอบเป็นลักษณะแบบไหน แต่ว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ยังไงก็ชอบผู้ชายที่มีความมั่นคงแบบรักเราคนเดียวอยู่แล้ว
อืม อา
แล้วก็มีความคิดเป็นผู้ใหญ่คือดูแลพึ่งพาได้ เพราะนี่เป็นสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์เนาะ เพราะฉะนั้นหมอว่าอันดับแรกอ่ะ
ค่ะ
อย่ารู้สึกด้อยว่าตัวเองอายุน้อยกว่า ก็ไปจีบเขาเหมือนจีบคนรุ่นเดียวกันนั่นแหละ ไม่มีอะไรต่างหรอก
<chuckles>
ดีไม่ดีก็คือจริงๆเขารอให้น้องเขาไปจีบอยู่แล้วก็ได้
เออค่ะ
เพราะฉะนั้นก็กล้าๆหน่อยมั่นใจในตัวเองหน่อย แล้วก็ลองแบบค่อยๆแยบดูซิว่า เอ๊ะ เขามีใจให้เราไหมนะคะ แต่ถ้าเขามีใจอะไรกลับมา ไม่ว่าจะรุ่นอายุ สามสิบ สี่สิบ หรือว่ารุ่นน้อยกว่า หรือว่าวัยเดียวกันเนี่ย ถ้าเขาชอบสัญญาณตอบรับกลับมาในการชอบของผู้หญิงก็เหมือนกันหมดละค่ะ
ค่ะ
ไม่ ไม่ได้จำกัดอายุนะคะ
รักคืออะไร